ทำบุญเก้าวัดกับ Chiang Mai News เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลช่วงปีใหม่ วัดที่ 4 วัดพระสิงห์วรมหาวิหารครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันวัดที่ 4 แล้วนะครับ กับการทำบุญเก้าวัดกับ Chiang Mai News ตอนนี้เราอยู่กับที่วัดพระสิงห์ครับ เป็นวัดหนึ่งที่มีความสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม มาดูกันนะครับว่าวัดพระสิงห์มีอะไรอย่างงามๆห้องโดยมาเลยครับ
วัดพระสิงห์ตั้งอยู่บริเวณคูเมืองเจียงใหม่ ถนน3ล้าน ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่ครับ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดเจียงใหม่ เป็นที่ประดิษฐานของพระสิงห์หรือว่าพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเจียงใหม่ และเกาะแผ่นดินล้านนา มีมหาวิหารที่สวยงาม เจดีย์ทรงล้านนา และก็มีครูบาเจ้าศรีวิชัย ประดิษฐานอยู่หน้าวัด เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้บูชา วัดพระสิงห์เป็นที่ฮูจักของนักท่องเที่ยว ว่าถ้ามาเจียงใหม่ จะต้องมาบูชาพระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์แห่งนี้ การเดินทางจากถนนต้าแป มุ่งตรงมาทางทิศตะวันตก สุดตางก็จะเจอหน้าวัดพระสิงห์เลยครับ ทั้งนี้ยังเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตริย์มะโรง มีประวัติยาวนานมากว่า 655 ปี ตามประวัติสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1888 โดยพญาผายูกษัตริย์เมืองเจียงใหม่ กษัตริย์เจียงใหม่องค์ที่ 5 ของราชวงศ์มังราย เพื่อบรรจุพระอัฐิของพญาคำฟู พระราชบิดาของพระองค์
ในพระวิหารมีพระพุทธรูปที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครมีโอกาสมาเชียงใหม่ อย่าลืมมาแอ่วที่วัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรา แล้วครั้งหน้า Chiang Mai News จะพาไปไหว้พระเก้าวัดที่ไหนแหมฝากติดตาม กดไลค์และก็กดแชร์ Chiang Mai News ด้วยนะครับ